สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ ครับ คนเกิดวันศุกร์มาดูกันครับว่าสัปดาห์หน้า สิบสี่ถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ เรื่องดีๆของคุณกับเรื่องที่ไม่ค่อยดีคืออะไรนะครับ เริ่มจากดวงดีของคุณนะครับ คนเกิดวันศุกร์ อ่า ได้ไพ่นี้ครับ The Star นะครับ อ่า เป็นไพ่ของการ หยุดพักนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานานมาเยอะนะ สัปดาห์หน้าพักบ้าง พักผ่อนบ้าง ไปอยู่ในที่ที่มันเป็นธรรมชาติสวยๆงามๆที่มันจะลงใจนะ นะ หรือกลางค่ำกลางคืนคุณออกมาสูดอากาศ
ชมแสงดาว
นะครับแต่ก็เช็คฝุ่นนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าฝุ่นมันเป็นยังไงนะ <laughs> ถ้าค่าฝุ่นมันไม่ค่อยดีก็อยู่ในห้อง
อืม
นะครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างมองแสงดาวก็ได้ครับ
อืม
นั่งคิดทบทวนเรื่องที่ผ่านมานะครับ อาจจะมีไอเดียดีๆ มีแผนดีๆ เกิดขึ้น ทำให้คุณรู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไรต่อ แล้วเป็น เป็นสิ่งที่นำเรื่องดีๆมาให้กับคุณได้ในสัปดาห์หน้านะครับ คนที่ครับ
หรือคุณอาจจะได้พักไปพักผ่อนตามรีสอร์ทแล้วก็ได้ไปชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเองได้ไปคิดไปใคร่ครวญอะไรอย่างที่พี่ไก่ว่าแล้วก็อาจจะได้ชมนกชมไม้ชมธรรมชาติเป็นช่วงเวลาที่คุณจะทำให้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะได้พักผ่อนอย่างแท้จริงแล้วจริงๆภาพเนี้ยมันเหมือนเป็นภาพของการคืนคืนสู่ธรรมชาติการ
อืม ครับ อ่า
การขอพรการขอพรจากดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยเป็น เพื่อเป็นความหวังเป็นกำลังใจอะไรกับตัวเองเนี่ยมองว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่คุณน่าจะทำได้ภายในอาทิตย์หน้าหรือแม้กระทั่งการใส่บาตรอาทิตย์หน้าเนี่ยในภายอาทิตย์หน้าในภายอาทิตย์หน้า ภายในอาทิตย์หน้าของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย
<laughs> คือวันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ขึ้นไป
ใส่บาตรเสร็จ กรวดน้ำลงดินขอพรอธิษฐานขอพรอันนี้ก็แปลได้เช่นกันก็น่าจะนำสิ่งดีๆมาให้พรที่คุณขอก็อาจจะเป็นจริงขึ้นมาก็ได้นะคะ
อ่า อืม ครับ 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 โดยปกติการใส่บาตรนะ เราก็ควรจะมีการกรวดน้ำนะ อุทิศส่วนกุศลอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ใช่พี่
เรื่องอย่างนี้ในสัปดาห์หน้ามันยิ่งดีกับคุณเข้าไปใหญ่ นะครับ
ใช่การทำบุญก็ดีแล้วแล้วการอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรการได้คืนเอ่อได้ให้สิ่งดีๆคืนกับสู่สังคมคือการได้ทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยการมองว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นเรื่องดีๆของคุณภายในอาทิตย์หน้าภายใน
แล้วก็ ครับ ครับ ครับ
อาทิตย์หน้า
อืม หรือสัปดาห์หน้าเนี่ย คนเกิดวันพฤหัสอาจจะมีเซนส์ของประสาทสัมผัสที่ค่อนข้างดีนะ
อื
พวกรูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อฮึ อืม
คุณเอา เอาสิ่งเหล่านี้ ถ้าเกิดคุณทำงานทำการหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ สิ่งเหล่านี้นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณนะครับ ยกตัวอย่างอ่ะ
หรือคุณอาจจะหรือคุณเป็นดาราคุณอาจจะกลับมาโด่งดังก็ได้นะพี่เนาะ
สมมติว่าคุณอาจจะเป็น นักชิม อืม นะครับหรือเสียงก็คืออย่างที่คุณคุณกันบอกนะรูปรูปคือหน้าตานะรส รสก็คือคุณอาจจะเป็นนักชิมคุณอาจจะเป็นพ่อครัวแม่ครัวอะไรเหล่านี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องเสียงก็คือนักร้องนะครับพวกอย่างนี้แหละครับสัมผัสอาจจะเป็นพวกการเลือกวัสดุพวกนัก ตัดตัดเสื้อหรือนักประดิษฐ์อะไรพวกนี้นะครับเรื่องพวกนี้น่าจะดีคนที่โดยเฉพาะคนที่ทำงานแบบเป็นพวกฟรีแลนซ์นะลักษณะงานของคุณแบบนี้
รูปเขียนครู
ส่งผลดีมากๆนะครับรับงานเป็น job job ของคุณเนี่ยอาจจะมี job เข้ามาหลายๆ job ก็ในในสัปดาห์เดียวเลยก็ได้นะเตรียมรับมือให้ดีนะครับแล้วก็อีกความหมายหนึ่งที่ไพ่บอกก็คือว่าหาเวลาปลีกวิเวกนะครับอลองหลบหามุมสงบนะครับเพื่ออยู่กับตัวเองแล้วก็
อือหือ
คิดวางแผน กลับไปข้างหน้านะทบทวนสิ่งที่ผ่านมาให้ดีนะครับเรื่องคือเรื่องดีของนะครับทีนี้เรื่องที่คุณต้องระวังนะครับ อืมปกติมันเป็นไพ่ดีดีเลยนะ The Sun นะครับเป็นเด็กมีความสุขเริงร่า อยู่บนหลังม้านะครับท่ามกลางแสงอาทิตย์ แต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณต้องระวังเรื่องพวกนี้นะนะอย่าไปออกแดดอันหนึ่งเลยนะที่เห็นนะครับบางคนอาจจะชอบไดกอล์ฟนะชอบอยู่กลางแดดนะครับสัปดาห์หน้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะครับการอยู่ออกไปกลางแจ้งนะครับ
หรืออาจจะ อือหืออือหือหรือการที่คุณอาจจะถูกหมั่นไส้ก็ได้เพราะบางทีคุณอาจจะโดดเด่นมากเกินไปคุณอยู่ท่ามกลางแสงไฟเหมือนอยู่กลางสปอตไลท์
อืม ทำตัวน่ารักเกินเหตุ <laughs> อืม
มีความโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นก็อาจจะหมั่นไส้คุณได้โดยง่ายแล้วก็
อืม อืม
The Sun นี้ไพ่เป็นภาพเด็กใช่ไหมคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องความประมาทเพราะเด็กก็จะไม่รอบคอบเหมือนผู้ใหญ่ใช่ไหมคะดังนั้นอะไรที่ทำเนี่ยคุณต้องดูให้ดีๆต้องมีความละเอียดรอบคอบอย่าประมาทเพราะไม่งั้นเนี่ยจะนำมาซึ่ง ซึ่งความโชคร้ายของคุณก็ได้นะคะ
ใช่ ครับอย่าใส่ซื่อจนเกินไปนะปกติอาจจะคุณอาจจะเป็นคนที่
ใช่ใช่โอกาสผิดพลาดอะไรมันมีได้
มองโลกสวยมองโลกในแง่ดีซึ่งจริงๆเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดีแต่ให้
อืม อือหือ
เตือนตัวเองแล้วกันสัปดาห์หน้า ไอ้นิสัยแบบนี้ของคุณ
รักสงบสักหน่อย
ระวัง
อืม
อาจจะมีคนถือโอกาสนะหมั่นไส้อย่างที่คุณการบอกแล้วก็มาหวังหวังร้ายกับคุณมาหลอกคุณนะครับแล้วความที่คุณใส่ซื่อ
ให้สอดคล้องกันน่ะ
คุณก็อาจจะเชื่อ แต่คุณก็เป็นคนที่ฉลาดแหละนะคุณก็เจ็บแล้วจำคุณก็คงไม่
เนาะ อืม
ไม่เปิดโอกาสหรือไม่พลาดอีกซ้ำๆนะครับเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าก็เลี่ยงหรือระวังเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ทำอย่างที่ไพ่ใบแรกแนะนำนะครับ
ใช่ รักสงบสักหน่อยปลีกวิเวกสักหน่อย
นะครับ แล้วคุณก็จะโชคดีนะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับก็ขอให้คุณโชคดีนะครับ